ตอนนี้อยู่สวน Maruyama park ตรงนี้ถ้าเดินเข้าไป มันจะไป ศาลเจ้าฮอกไกโด รอบๆแบบหิมะกำลังตกเลย รอบๆนะคะ ฝั่งซ้ายไปทางนี้จะไป มารยามะซูสวนสัตว์ของที่นี่ ไปทางนี้จะไปศาลเจ้า ไอ้ที่กลมกิ้งกิ้งกิ้งอยู่ตรงนั้น ลุงต่อยกำลังมีความพยายามจะทำ snowman ต่อยจะทำ snowman ไหวไหมน่ะ เย็น ตอนนี้หิมะตกปล่อยๆ กว้างค่ะ สวนที่นี่กว้าง สวยโรแมนติก นั่งรถไฟสายโทไซจาก โอโดริ สถานีโอโดริมาสามสถานี ประมาณนั้น 3สถานี แล้วก็ออกประตูที่3เดินตรงมา 250 เมตร เจอสวนนี้ แล้วเดินเข้าไปอีก บักไก่ค่ะ จะเป็น สวนสา เอ้ย ศาลเจ้าฮอกไกโด ก็มาถึงที่แล้วเนาะ เราก็มาอะไรที่มันเป็นวัดเป็นวาพ่วง มัวแต่กินเหล้ากินเบียร์นะ ทริปนี้ทริปธรรมะอีกแล้ว <laughs> หนาวค่ะหนาว แต่โรแมนติกอะ ถ้าเทียบกับนามินะ ตรงนี้เทียบกับนามินะ ที่นี่โรแมนติกกว่าสุดๆ อาจจะด้วยปริมาณหิมะที่มันเยอะกว่านามิที่เราไปเจอมา แล้วหิมะที่เนี่ยมันเป็นแบบ powder snow เขาบอกว่ามันดีที่สุด แต่มันก็ดีจริงๆอะ คือ หิมะเนี่ยนะ เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ มันฟูอ่ะ มันฟู ฟูนุ่มมากเลย นุ่ม เนี่ย มันนุ่มมาก มันนุ่มกว่าที่เกาหลี ตอนแรกก็คิดว่า มันก็คือหิมะเหมือนกัน แต่ รู้มันขึ้นชื่อ ว่าที่นี่มันเป็น powder snow เป็นผงแป้งเลยดู เว้ย เนี่ย มันเป็นแป้ง เรามามือบอลกันสักหน่อย สลักชื่อก่อน ไม่เห็น <laughs> ไม่เห็นน่ะ มันหนามากเลยดู มันไปไม่ถึงพื้น ได้ยังสโนว์แมน ได้ยังคะ ดูลุงต่อย เย็น นี่ วันนี้ slow life มากเลย ออกโรงแรมกี่โมงเมื่อเช้า 9 โมงเนาะ